สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาวนะครับ ยูทูบ ดอท คอม นะคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนนะครับประจำในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะอันนี้ก็ใกล้แล้วนะครับเข้าสู่เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับแล้วก็จะมีเทศกาลคริสต์มาสอีกนะก็ขอให้แฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวทุกคนนะครับโชคดีมีชัยประสบผลความสำเร็จสมหวังในทุกประการเลยนะครับเงินทองไหลมาเทมาตั้งแต่ช่วงนี้ไปจนถึงปีใหม่เลยนะครับในการโคจรของดวงดาวประจำเดือนธันวาคมนี้นะครับจะมีดาวอะไรที่โคจรย้ายราศีบ้าง นะครับเดี๋ยวก็มาไล่เรียงกันนะครับก่อนอื่นเลยนะถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe นะครับได้โปรดช่วยกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับแล้วกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับเออถ้าใครอยากดูดวงนะครับหรือดูฤกษ์ ทำการมงคลต่างๆนะครับหรือบูชาวัตถุมงคลต่างๆก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ นะครับเออจะได้เป็นมงคลนะเป็นสิริมงคลในดวงชะตานะครับการโคจรของดวงดาวในเดือนนี้นะครับดาวดวงแรกเลยที่จะย้ายราศีก็คือดาวพระเสาร์ ดาวเสาร์นี้นะครับก็จะย้ายเนี่ยในวันที่ห้าธันวาคมหกสาม นะครับเวลา แปดโมงสี่สิบสองนาทีเสาร์ก็โคจรเข้าสู่ราศีมังกร นะครับโดยตำแหน่งก็เป็นเกษตรนะก็ถือว่ามั่นคงดีในดวงชะตา นะครับเสาเกษตรเดชดีสีกล้าหาญทั้งวงวานญาติมิตรคิดอาศัยบริบูรณ์ด้วยโภคาสา ทาสาไทย ยศศักดิ์ได้ตามบุญหนุนชะตา นะครับก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีดีด้วยบุญด้วยกุศล นะต่อมาคือดาวพุธเดินหน้าเสริฐนะครับดาวพุธก็จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วในวันที่สิบสองธันวาคมหกสาม เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบหกนาทีพุธก็เข้าสู่ราศีธนูนะครับต่อมาคือดาวพระศุกร์ก็เดินหน้าเสริฐด้วยเช่นกันในวันที่สิบสองธันวาคมหกสาม เวลา หนึ่งทุ่มยี่สิบสามนาทีก็เข้าสู่ราศีพิจิกตำแหน่งเป็นปราเกษตรต่อมาคือดาวอาทิตย์ย้ายนะครับในวันที่สิบหกธันวาคมหกสาม ย้ายเวลา เก้าโมงเก้านาที นะอาทิตย์ก็เข้าสู่ราศีธนูด้วยเช่นกัน นะครับก็ถือว่าเป็นคู่มิตรกันนะอยู่ในเรือนพฤหัสบดีนะครับต่อมาคือดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ยจะย้ายราศีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกสาม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีนะครับ ดาวอังคารก็ย้ายเข้าสู่ราศีเมษโดยตำแหน่งก็เป็นเกษตรก็ถือว่ามั่นคงด้วยเช่นกัน ต่อมาเลยก็คือดาวพระพุธนะครับดาวพุธก็จะเดินมนนะดาวเดินมนหมายถึงการโคจรที่ไม่สม่ำเสมอนะครับช้าบ้างเร็วบ้างหยุดบ้างถอยบ้างบางทีก็นะจังงังบ้างนะครับเออนะจังงังก็คือไม่เดินเพราะไม่รู้จะเดินไปไหนนะครับในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่ นาที นะครับในเดือนนี้ก็จะมีพระจันทร์ดับกับกับพระจันทร์เพ็ญ นะครับพระจันทร์ก็จะดับเนี่ยนะในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม หกสาม นะครับอยู่ที่ราศีธนูนะและพระจันทร์ก็จะเพ็ญใน วันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสาม นะครับอยู่ที่ราศีเมถุนด้วยเช่นกัน นะครับเปิดดวงชะตาของท่านดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวอิทธิพลของดาวพระเสาร์ในโคจรย้ายราศีในวันที่ ห้า ธันวาคม หกสาม เวลา แปดโมงสี่สิบสองนาทีเสาร์นั้นก็โคจรเข้าสู่ในภพสัจชาโดยตำแหน่งก็เป็นเกษตร นะครับคือในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ประมาณ สอง ปีครึ่งเต็มๆนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยคุณต้องมีทรัพย์สินเงินทอง นะจะเป็นคนที่มีทรัพย์สินเงินทองนะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสังคมนะเจ้าชะตาเนี่ยนะครับสังคมของเจ้าชะตาจะเป็นสังคมที่ดี นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีด้วย นะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงต่างๆในช่วงนี้คุณจะอาจจะมีความสามารถนะครับมีปฏิภาณไหวพริบที่ดีในดวงชะตามีความรู้และรู้จักการใช้คำพูดคำจาได้เป็นอย่างดีเลย นะครับเออจะเป็นคนที่ ทำงานอะไรก็แล้วแต่มักประสบผลความสำเร็จมีความอดทนสูงดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระพุธดาวพุธเนี้ยจะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วในวันที่ สิบสอง ธันวาคม หกสาม เวลาบ่ายโมงห้าสิบหกนาทีพุธก็เข้าสู่ภพ กระดุมพระในเรื่องของการเงินเงินเงินทองทอง นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยเจ้าชะตาจะมีรายได้มาจากต่างถิ่นต่างแดนในระดับหนึ่งนะครับถ้าคุณติดต่ออะไรกับต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยมีโอกาสที่จะมีเงินมีทองเข้ามานะครับรวมถึงในด้านของโชคลาภด้วยเช่นกัน เจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับโชคลาภทางด้านการเงินอีกด้วยแล้วก็ผลประโยชน์ต่างๆก็จะตามเข้ามาในช่วงนี้คุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดี จะมีทรัพย์สมบัติมากมายนะครับและในวันเดียวกันนะครับดาวพระศุกร์นะซึ่งเป็นดาวเจริญภพปัตตนิแล้วก็เป็นวินาศ นะครับจะเดินหน้าเสริฐด้วยเช่นกันในวันที่ สิบสอง ธันวาคม หกสามนะเวลา หนึ่งทุ่มยี่สิบสามนาทีดาวศุกร์นั้นก็เข้ามากลุ่มลัคนาเจ้าลัคนาราศีพิจิก นะครับหมายถึงดาวพระศุกร์ต้องลัคนาเนี่ยทำให้เกิดโชคลาภนานาประการนะครับมีโอกาสจะพบปะติดต่อทั้งในเรื่องของเงินเงินทองทองในเชิงของความรัก จะมีความสุขสดชื่นรื่นเริงบันเทิงใจ ก็ส่งผลในทิศทางที่ดี นะครับก็ขอให้ดาวศุกร์คุณดีด้วยนะชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับปัตตริกุมลักษ์เนี่ยโดยตำแหน่งก็เป็นป่าเกษตรนะครับคู่ครองมีเกณฑ์การใส่ใจเจ้าชะตาดีในระดับหนึ่งหรือมีเกณฑ์การเจรจาตกลงสัญญา นะครับหรือมีเกณฑ์การติดต่อเข้ามาหาเจ้าชะตาก็ได้ในช่วงนี้ส่วนในเรื่องของความเสียหายต่างๆนะครับเจ้าชะตามักพบกับความเสียหายหรืออุปสรรคหรือความเสียหายต่างๆแต่ก็เป็นเพียงในระดับหนึ่งเท่านั้นก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวต่อมาเลยนะครับก็คือเป็นดาวอาทิตย์นะย้ายราศีในวันที่ สิบหกธันวาคมหกสาม เวลา เก้าโมงเก้านาทีแหมเลขสวยมากเลยในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมีโอกาสที่ดีจะประสบผลความสำเร็จ นะครับดาวอาทิตย์เนี่ยมาอยู่ในภพการเงินกัมมะกดุมภะคุณได้เงินจากงานอย่างชัดเจนในหนึ่งเดือนในหนึ่งเดือนนี้ นะครับ ดาวพระอาทิตย์เป็นสองเนี่ยส่งผลเนี่ยคุณจะเป็นคนที่มีบุญญาฤทธิ์และโภคทรัพย์มาก นะครับส่งผลในทิศทางที่ดี นะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะครับงานหรือสิ่งที่รับผิดชอบอยู่จะนำรายได้มาให้กับเจ้าชะตา นะครับสิ่งที่คุณทำบอกได้เลยจะประสบผลความสำเร็จมีชื่อเสียงเงินทองกิจการการงานเจริญรุ่งเรืองจะได้รับความสุขจากครอบครัวนะครับแล้วก็จะได้รับผลดีจากแวดวงสังคมอีกด้วยนะครับดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระอังคารดาวอังคารจะย้ายราศีในวันที่ ยี่สิบเจ็ดธันวาคมหกสาม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีเนี่ย ตำแหน่งก็เป็นเกษตรตนุไปอยู่ในภพอาลี นะครับเจ้าชะตามักสร้างปัญหาหรือมีอุปสรรคเกิดขึ้นเป็นประจำแต่ก็ส่งผลให้เจ้าชะตามีความเป็นอยู่ที่ดี ในช่วงนี้ถ้าคุณมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณแก้ไขให้ดีที่สุด นะครับแก้ไขให้ได้ชีวิตคุณจะมีความเป็นอยู่ที่ดีและจะมีความมั่นคงตามเข้ามาด้วยนะครับช่วงนี้คุณอาจจะขยันเป็นพักๆไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่ก็ต้องบริหารจัดการ นะหน้าที่ของคุณให้ดีแล้วกัน นะครับชาวลัคนาราศี พิจิกนะระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ นะครับแล้วก็ อาจจะมีในเรื่องของอุบัติเหตุเครื่องจักรเครื่องยนต์ด้วยนะครับดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระพุธดาวพุธเนี่ยจะเดินมนนะการเดินมนหมายถึงการโคจรที่ไม่สม่ำเสมอช้าบ้างเร็วบ้างหยุดบ้างถอยบ้างนะครับดาวพุธมนเนี่ยในวันที่สามสิบธันวาคมหกสามเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที ก็เข้าสู่ในภพสัจชะ นะครับตำแหน่งก็เป็นพินทุบาทเจ้าชะตามีโอกาสรู้จักเพื่อนจากต่างถิ่นต่างแดน นะครับเออหรือสังคม นะครับคนรอบข้างที่เจ้าชะตาเกี่ยวพันอยู่นั้นเนี่ย มักมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับแต่ก็มักสร้างปัญหาให้เจ้าชะตาอยู่เสมอให้ระวังในเรื่องของการใช้คำพูดคำจานะครับหรืออาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดไว้ด้วยของชาวลัคนาราศี พิจิกนะครับต่อมาเลยนะครับจะมาพูดถึงการโคจรของดวงดาวในเดือนธันวาคมนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของเลขนำโชคเลขโชคลาภเบื้องต้นของชาวราศีพิจิกของคุณก็จะมีเลขสอง สามแล้วก็ห้า หก นะครับแต่สอง สามและห้า หกนะ เลขเบื้องต้น นะครับเพราะฉะนั้นให้คุณไปซื้อลอตเตอรี่แค่ใบสองใบก็พอแล้ว นะครับเออก็ไม่ต้องไปซีเรียสใส่ใจอะไรมากมาย นะครับส่วนเลขนำโชคต่างหากคุณก็รอติดตาม ในคลิปของอาจารย์ได้นะครับก็จะโพสต์ทุกวันที่ ก่อนวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก นะครับ โอเคในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ ดาวประจำตัวของคุณในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นคนที่รักความสงบ นะครับไม่ค่อยชอบที่จะมีเรื่องอะไรกับใครมากมายนักนะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ด นะครับในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังปัญหา ในด้านต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของความรัก ด้วยเช่นกัน พอวันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมเนี้ยช่วงนี้ถือว่าดี ในดวงชะตาของคุณ ทำอะไรมักจะประสบผลความสำเร็จได้รับการช่วยเหลือส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับในดวงชะตาของคุณพอวันที่ยี่สิบแปด นะยี่สิบแปดไปแล้วเนี่ยให้ระวังในเรื่องของอุปสรรคปัญหาแล้วก็คำพูดคำจาให้มาก นะครับในดวงชะตาของคุณนะ แล้วก็ในด้านของการงานนะครับ ในเรื่องงานสิ่งที่คุณจะต้องระวังมากที่สุดในเดือนธันวาคมนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม นะครับในเรื่องของการงาน นะครับ นอกนั้นไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆมากมายในดวงชะตาของคุณ นะครับเพราะฉะนั้นงานคุณต้องระวังก็คือ ยี่สิบ กับ ยี่สิบสอง ธันวาคมเพียงเท่านั้นเองนะ โอเคนะครับอันนี้ครบแล้วของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับก็ขอให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยทุกคน โชคดีประสบผลความสำเร็จคิดสิ่งใดสมหวังในทุกประการนะครับเนื่องด้วยเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกของอาจารย์ทุกๆคน นะครับคิดสิ่งใดสมหวังสมความปรารถนาร่ำรวยเงินทองตลอดไปเลย นะครับ โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ